สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นก็ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกไว้ให้ ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลนะครับ แปลงเบอร์สองนะครับ วาล์วเยอรมันนะครับ การ test ลูกนะครับ ลูกสลักหัวโดมนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม โอเคนะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีจูนระบบยิงตรงนะครับว่ามันจูนกันยังไงนะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ผมย้ำไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมจะสอนไปก็เป็นความรู้แค่หางอื่นที่ผมมีนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งอะไร อาจจะไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับ ก็เท่าที่ผมมีนะครับ ผมก็จะพอสอนให้พวกท่านได้นะครับ ระบบยิงตรง อี พี ที่แล้วผมสอนไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง อี พี นี้ก็จะมาสอนวิธีการจูนคร่าวๆนะครับ ผมจะสอนอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่ไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบบล็อกแกนวาล์วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ แบบที่ไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับเป็นยังไงนะครับ วิธีกระสุนมันจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ซื้อข้อต่อตรงมานะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ติดเล็กนะครับ ข้อต่อตรงวาล์วนะครับ แล้วก็ถังสามตัวแค่นั้นนะครับ เติมลมเข้าตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าถัง แล้วก็มาเข้าวาล์วอัดเข้าไป สามพัน พี เอส ไอ นะครับ แบบไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับแบบแรกเลยนะครับ เราก็จะไม่ใส่เจ้าตัวบล็อกนะครับ จะไม่มีเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คืออ่าสปริงของท่านนะครับ ท่านจะตีแข็งหรืออ่อนนะครับ ท่านก็ต้องปรับนะครับ อันดับแรกเลยวิธีการจูนนะครับ ปรับก่อนนะครับ ท่านจะให้ยุบเท่าไหร่นะครับ ให้ยุบเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสปริงค้อนกับลูกค้อนของท่านนะครับ ว่ามันหนักหรือว่ามันแข็งเท่าไหร่นะครับ ท่านจะให้ยุบเท่าไหร่ ถ้ามันตีแล้ว อ่า มันออกเยอะลูกมันแรงนะครับ อีกข้อเลยก็คือท่านจะต้องมีเครื่องวัดความเร็ว เอาเป็นว่าผมไม่อยากจะเพิ่มภาระให้พวกท่านกันนะครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องมีนะครับ ให้ท่านดู กลุ่มกระสุนเอาแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวก็จะไปวิ่งหาซื้อ เครื่องวัดความเร็วกันอีกนะครับเปลืองตังค์เปล่าๆนะครับ ส่วนตัวแล้วผมสมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้เครื่องวัดความเร็วนะครับผมก็จูน เอาเองเลยจูนตามความแม่นนะครับทำมันแม่นตรงไหนผมก็พองนั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้ท่านปรับ สปริงค้อนให้อ่อนที่สุดนะครับ ปรับให้อ่อนที่สุดเลยนะครับเท่าที่ท่านจะอ่อนได้นะครับ วิธีการปรับสปริงอะไรผมก็สอนไปหมดแล้วนะครับ ปรับให้อ่อนก่อนนะครับ แกนวาล์วไม่ต้องบล็อกนะครับอัดลมเข้าไป สามพัน พี เอส ไอ นะครับ มาดูวิธีกระสุนนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ สามสิบเมตรนะครับ ครับปลายกระบอกนะครับมาแล้วนะครับสามสิบเมตร เติมลมไป สามพัน พี เอส ไอ นะครับ โอเค ให้ท่านปรับไปเลยนะครับสปริงให้อ่อนก่อนนะครับอันดับแรกเลย อ่า ยิงไปนัดแรกนะครับยิงสามนัดนะครับสามถึงห้านัดก็ได้นะครับ นัดแรกนะครับถ้ามันไปท่านต้องตั้งกล้องก่อนนะครับ วิธีการตั้งกล้อง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งกล้องใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวบางท่านก็อาจจะเป็นมือใหม่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันตั้งกล้องยังไงนะครับ จะเอาคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าท่านยิงไปอย่างเงี้ยมาเข้าตรงนี้นะครับ ท่านจะต้องปรับนะครับวิธีการปรับ ใน YouTube นะครับเขาสอนวิธีการปรับกล้องอยู่แล้วกันนะครับท่านต้องปรับลูกกระสุนของท่านสมมติว่ามันเข้าตรงนี้นะครับ ท่านต้องหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อให้ลูกกระสุนตรงนี้ มาเข้าตรงกลางก่อนนะครับ จากนั้นท่านก็ยิงไปนะครับ พอได้แล้วท่านก็เทสเลยนะครับยิงก่อนเลยครับสามนัด ทำไมผมจึงให้บอกให้ยิงสามนัดนะครับ นัดแรกนะครับ ถ้าเข้าตรงนี้นะครับตรงกลางเลยนัดที่สอง เข้าเข้าตรงนี้ นัดที่สามเข้าตรงกลางเหมือนเดิม อ่าเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยลูกมันอาจจะ กระโปรงเสียนะครับแต่ถ้านัดแรกเข้าตรงนี้ นัดสองตรงนี้นัดสามตรงนี้นะครับท่านจะต้อง จูนใหม่แล้วนะครับต้องปรับตรงจูนใหม่ นะครับ พอท่านยิงกลุ่มแรกเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านปรับสปริงของท่านขึ้นมานะครับ ถ้ามันบานนะครับ อย่างแบบนี้แล้วกันหรือก็อย่างนี้แล้วกันออกไปไกลอย่างเงี้ย ให้ท่านปรับสปริงนะครับปรับยังไงนะครับผมเคยสอนวิธีการปรับสปริงแล้วนะครับ ปรับ ถ้าใครมีตัวปรับสปริง นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คือสิบสองนาฬิกานะครับ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใช่ไหมครับ ปรับ ประมาณสิบสองมาที่หก ครับหมุนตามเจ็ดนาฬิกาเพื่อให้สปริงเราแข็งขึ้น นะครับ จากหกมาสิบสองใหม่นะครับ สำหรับใครที่ปรับได้นะครับ ส่วนใครที่ปรับไม่ได้นะครับ ให้ท่านเอาเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ นะครับ เอาไปใส่นะครับ วิธีการเสริมสปริงผมสอนไปแล้วนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้ท่านเอาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ หมุนตัวนี้ออกนะครับ หมุนออก เอาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เข้าไปนะครับหนึ่งเหรียญ นะครับ เป็นการเพิ่มสปริงนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้เห็นไหมครับ จากนั้นก็หมุนคืนครับ ปิดเอาไว้ นะครับ แล้ว test นะครับ เหมือนกันนะครับ test ต่อไปนะครับ สามนัดต่อไปนะครับชุดที่สองหรือท่านจะยิงห้านัดก็ได้นะครับ ไปเลยครับ ยิงไป นัดแรกเข้าตรงนี้ นัดที่สองเข้าตรงนี้ นัดที่สามเข้าตรงนี้ อ่า นี่ครับมันเริ่มจะมาแล้วนะครับ ถ้ากลุ่มเริ่มมาอีก ท่านก็เพิ่มไปเรื่อยนะครับ ท่านก็เอาเหรียญเพิ่มเข้าไปอีกทีละเหรียญทีละเหรียญนะครับ เพิ่มเข้าไปเรื่อยนะครับห้าเหรียญสิบเหรียญก็ช่างนะครับ ส่วนใครที่ปรับได้ท่านก็ลองปรับขึ้นไปเรื่อยนะครับ จากสิบสองเป็นหก จากหกมาสิบสอง นะครับ ปรับอยู่ไปเรื่อยนะครับ ปรับไปเรื่อยนะครับ หมุนเข้าเรื่อยๆเพื่อให้สปริงมันแข็งนะครับ เพื่อที่จะ ตีแกนวาล์วให้มันยุบนะครับ สมมุตินะครับทีนี้ ท่านประสบความสำเร็จนะครับ ปรับไปปรับมานะครับ คุมกระสุนของท่านได้นะครับ มาแล้วครับ หนึ่งตรงนี้นะครับสองตรงนี้นะครับ สามตรงนี้อ้าวนะครับ เอาเหรียญมาวางนะครับได้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เป็นอันจบนะครับนี่คือการจูนนะครับ ง่ายๆเลยคือการปรับสปริงเท่านั้นนะครับระบบยิงตรง ปรับสปริงเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการจูนระบบยิงตรงโดยไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับ ถ้าท่านปรับสปริงให้แข็ง มันก็จะยุบเยอะนะครับยุบเยอะขึ้นเรื่อยๆยุบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่า ท่านจะต้องเติมลม ไม่ให้ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับสมมติว่า สามพัน พี เอส ไอ ยิงลงมานะครับ มาถึง สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ อ่า ถ้ายังไม่ได้กลุ่มเติมเข้าใหม่ครับเติมให้ได้ สามพัน เหมือนเดิม นะครับ เติมกลับมาเป็น สามพัน เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ยิงจากแล้วก็ปรับไปเรื่อยปรับไปอีก พอลดลงมาถึง สองพันห้าร้อย ท่านก็ เติมขึ้น ในกรณีที่ท่านอยากเติม สามพัน พี เอส ไอ นะครับ แต่ อีกข้อหนึ่งครับถ้าท่านคิดว่า สามพัน มันสปริงมันใช้งานหนักเกินไปให้ท่านเติมที่ สองพันห้าร้อย นะครับ อัดไป สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จูน ปรับสปริงให้อ่อนแล้วก็ค่อยๆจูนนะครับ สองพันห้าร้อย มาถึง สองพัน พี เอส ไอ ส่วนมากนะครับ ระบบยิงตรง จะเป็นย่านนี้นะครับ ที่จะแม่นที่สุดนะครับ แต่บางท่านคิดว่าเติม สองพันห้าร้อย ยิงมาถึง สองพัน มันยิงได้น้อยครับ ผมอยากอัด สามพัน ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ท่านก็ต้องจูนให้มันได้ก่อน ถ้าท่านยิงจาก สามพัน นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ จุดไหนที่มันแม่น ท่านก็ให้หยุดเอาไว้นะครับ อันดับแรกท่านต้องคิดไว้ก่อนว่าท่านจะเติมลมเท่าไหร่นะครับ ท่านอยากจะเติมลม สามพัน ท่านก็ต้องเติม สามพัน ยิงมาจนถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ค่อยเติมใหม่ หรือท่านจะยิงลงมาถึง สองพัน ก็ได้ แต่มันก็จะทำให้ท่านเปลืองนะครับ เปลืองแรงในการที่ต้องเติมมาจากขึ้นมา สามพัน ใหม่นะครับ อันดับแรกท่านท่านต้องต้องจูนก่อนนะครับ จูน สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย ถ้าไม่ผ่าน ก็ยิงก็จูนจาก สองพันห้าร้อย มาถึง สองพัน นะครับ ต้องจูนหาให้ได้นะครับ ท่านอาจจะไปแม่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ พอท่านแม่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ ท่านก็ยิงจาก สองพันห้าร้อย ลงมา สองพัน มันจะเป็นย่านที่มันแม่นนะครับ ถ้าท่านแม่นอยู่ที่ สามพัน นะครับ สมมติสมมติว่าท่านแม่นอยู่ที่อยู่ที่ สามพัน ยิงลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง สองพันห้าร้อย ลูกเริ่มแตก ท่านก็ต้องเติมอัดขึ้นไปใหม่นะครับ เป็น สามพัน เทียบที่ สามพัน นะครับ เอาง่ายๆนะครับ สรุป อี พี นี้ก็คือระบบยิงตรงก็คือ ท่านจะต้องปรับสปริงเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ต้องกำหนดลมในถังก่อนว่าท่านจะเติมเท่าไหร่ ถ้า สามพัน มันหนักไป ท่านก็เติม สองพันห้าร้อย ยิงลงมาจนถึง สองพัน แต่ส่วนมากนะครับ ผมบอกไว้แล้วว่าส่วนมาก สองพัน นะครับ จนถึง เออ สองพันห้าร้อย ถึง สองพัน จะเป็นย่านที่แม่นที่สุดของระบบยิงตรงนะครับ ก็งั้นผมก็แนะนำเลยแล้วกัน ถ้าท่านเติมลม สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านเติมลม สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ อ่ะ จูนจาก สองพันห้าร้อย ลงมาที่ สองพัน พี เอส ไอ นะครับ จูนแบบที่ผมสอนนะครับ เพิ่มสปริงทีละนิดนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนทีเดียว แล้วก็ยิงนะครับ ท่านท่านคำว่าจูนนะครับ หลายท่านทักมาผมคำว่าจูนก็คือต้องค่อยๆปรับนะครับ ท่านอย่าใจร้อนเด็ดขาดเลย บางท่าน โอ้ยพี่ยังไงก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ เพราะว่าท่านข้ามขั้นตอนครับ ผมช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับ ผมมีหน้าที่แค่สอนท่านเท่านั้น สอนแนวทางท่านเท่านั้น ที่เหลือท่านจะต้องทำเองนะครับ ท่านจะเอาลูกจากผมไปก็ช่างนะครับทำไมลูกของพี่ไม่แม่น อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมสอนไปแล้ว ผมเทสให้ท่านดูแล้ว ว่าผมยิงแม่นได้ ท่านก็ต้องยิงแม่นได้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการจูนระบบยิงตรง โดยการไม่บล็อกแกนวาล์วนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปผมจะสอนวิธีการบล็อกแกนวาล์วในระบบยิงตรงนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ